สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องพายเลิศลักษณ์นะคะ วันนี้เราจะมาดูรถรักเล่นสนุกกันนะคะ
ดีใจใหญ่เลยจะได้ใกล้ถึงวันเกิดแล้ว
จะใกล้ถึงวันเกิดนะคะ ก็เลยห้าก็เลยห้าวนะคะนี่
เกิดเลย
เออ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  เออเออ เออ หาวดงๆแล้วค่ะนี่ มาซูมอยู่
เออบุญหนังจะทำงาน เอออีไปนั่งไทย
ใครว่าหนาว
แล้วสดชื่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออเออเออ เออนี่เน่นี่เน่ อืมอืม ยกสองขา นั่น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  เห็นผู้ใดอยู่ข้างคุณบ่หือ นั่นมาแล้วเอื้อเอื้อ เอื้อเอื้อ กินน้ำอย่างสบายใจค่ะ นั่นแหละนั่นแหละขาหลังอีก ขาหลังกลับมา อ่ะอ่ะอ่ะ อือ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  อืออืออือ อืออือ อือ อือเอื้อ โอ้โอ้ โอ้ เออ
เออนี่แหละ เอา เอิ้นเอิ้น เอิ้นนักเลงไง
นี่แน่นี่แน่
ไปสนผู้ใดล่ะหน้าไหนล่ะตอนนี้ คือแค่
บอลไฮเลทแห้งคักด้วยนี่ ถ้าบอลไฮเลทตอนนี้แห้งคัก แต่บอลให้เรียนตอนนี้แห้งคักเขาเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ย่างอุ้มมันไม่ลูก
เอ้ยเอ้ย
นะ ย่างอ้อมมันได้หลายอยู่อยู่หลาย อยู่ตรงตรง
นี่นี่เอาแล้ว นี่นี่
นั่งดากรถแน่นั่งมึงนั่นแน่
เจอฉัน เจอฉันเข้าไปแล้ว
ก็จะไม่ให้สั่น
ดูค่ะ
พี่นั่งพี่เดี๋ยวไป
อืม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  ได้ยินเสียงบอลได้ยินเสียงบอลค่ะ พี่อ้นไปนั่งบน ไปนั่งบนพี่อ้น เอาแล้ว ฉันได้ยินเสียงบอลแล้วเอามาเลย จะเล่น เอาละเอาละ เอ้ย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 
จะตูดเลย
ทางคุณพี่อ้น พี่อ้นไปแล้ว อืมอืม อืมอืม
มีขาลัง เอาถือเขาแต่ถือเขา
พูดมันจะไม่พูดมัน นี่นี่แน่พี่อ้นไม่ให้เล่นด้วยนี่แน่ อืมอืม นี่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 ฉันจะกัดบอลได้ มาแล้วพี่อ้น ดูค่ะ มันแทงแน่นะพี่อ้น ไปแล้ว ไปแล้ว จับไม่ทันนะคะ พี่อ้นแต่มานี่ดู เตะมาหาน้องดู เตะมาหาน้องดู เตะมานี่ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไปแล้วเข้าทุ่งนาแล้วค่ะเข้าหญ้าแล้วค่ะดิ เข้าหญ้าไปแล้วค่ะพี่อ้นต้องตามเก็บนะคะ นี่นะคะ ไปแล้ว เอ้ยเอ้ย เอ้ย
เล่นเลยเล่นเลยคน เตะมา เตะมาเตะ เน่
บอลพี่แม่จะแตก
เออลัก
เลิศลัก
เตะมาเออเออนั่นแหละเออนั่นแหละเตะมา
บอเตะแล้ว
นั่น อีกเออ เออ
นี่ <laughs> อ้าขาลักเตะจ้าจากวันนี้ <laughs> เดี๋ยวผมจะเป็นโกเดี๋ยวให้พี่แม่เตะ ผมรับได้แล้วผมเตะข้างหลังด้วย
รักก็ทำได้
พ่อเตะมานี่ดู
ลัดลัดลัด ตรงพี่ลัดเตะหนึ่งสอง เดี๋ยวพี่มา มา
ดู อืมอืมอืม เตะมาเออเตะมา
เดี๋ยวมา
เก็บอีก <laughs> ไก่แล้วมันก็เก็บ นี่เน่นี่เน่ พี่ได้รักอยู่พี่ อืมอืมขาหลังหน่อยนึง
เน่เน่เน่เตะเตะ
ว่าเล่นแล้ว ว่าเล่นแล้ว เสื่อนเตะมานี่เบิ้งถามว่าเสื่อนเตะมาพี่
เออเตะมาเตะมา
โอ้ไกลไกลไกล
ไปแล้วเสียงแล้ว
แอะแอะแอะหน้าหน้าเลิศลัก หาทางจออย่างเดียวเลย
เตะมัวพี่พี่เดิน
<laughs> เราเตะสองคนเบิงสามคนก็ได้นี่ แล้วยันฝันเป็นยังโหลดค่ะเบิง อ้าว
อยู่ไหน
อ้าว ไปแล้ว
เตะส่งกันนั่นแหละไม่ต้องเตะไปหามัน
เอาเตะส่งมาพี่พี่ บอลมันไปยุดไห้ โอ้ <laughs> จับบอลมาได้ค่ะนี่ ไอ้ไอ้เตะมาพี่พี่ มาแล้วมาแล้ว เอ้ย เอ้ย อืม <laughs> ก็สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่อง พลาย เลิศลักษณ์ด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณโครงการค้นอาณาจักรที่ได้ให้ที่อยู่ให้น้องเลิศลักษณ์ได้อยู่อาศัยและครอบครัว พลาย เลิศลักษณ์นะคะก็ขอขอบคุณพี่เสือพี่สิงห์ที่ทำ YouTube ให้น้องเลิศลักษณ์ได้ ให้แม่แม่ เอฟ ซี มาติดตามนะคะก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือแม่แม่ เอฟ ซี นะคะที่คอยช่วยคอยเป็นกำลังใจให้คอยติดตามให้น้อง พลาย เลิศลักษณ์นะคะก็ขอขอบคุณเป็นอย่างมากเลยค่ะ ก็ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมวันเกิดน้องเลิศลักษณ์นะคะวันที่เจ็ดมกรานะคะก็อย่าลืมมาดูกันนะคะก็สำหรับคลิปนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนนะคะก็เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายครับแล้วครับ ครับ ครับเลย ขอบคุณค่ะ